กวางน้อยจอมพยศจะหนีพ้นเงื้อมือพยัคฆ์หนุ่มกรงเล็บแสนคมได้หรือ ลูกกวางตัวดีของพยัคฆ์บทประพันธ์พิมาลิน ให้เสียงพากย์โดย กีรติ บทที่ 7 หลงเด็ก ตื่นแล้วเหรอคะ เสียงทักร่าเริงพร้อมกับใบหน้าเปื้อนยิ้มทำให้คนที่เพิ่งตื่นมาปวดหัวเพราะดื่มหนักไปหน่อยถึงกับยืนอึ้งไปเลย ดารีสวมเสื้อเชิ้ตสีขาวของเขาน่าจะหยิบมาจากในตู้เสื้อผ้า เธอมัดผมด้วยผ้าเช็ดหน้าสีน้ำตาลแก่ของเขาแต่งเป็นโบน่ารัก มือหนึ่งถือตะหลิว อีกมือถือถ้วยสีขาว อาหารใกล้จะเสร็จแล้ว คุณจะรับกาแฟไหมคะ เดี๋ยวหนูชงให้ เธอพูดไปเขี่ยไข่เจียวไป ก่อนจะพลิกกลับข้างตอนที่เขาเดินไปถึงด้านหลังเธอแล้ว ไม่เป็นไร ชายหนุ่มเหลือบมองต้นคอระหงจากทางด้านหลัง แค่เห็นลำคอขาวๆของเธอเขาก็คึกคักแล้ว แม่งเอ้ยเขานี่มันโรคจิตชะมัด พยัคฆ์ชงกาแฟด้วยตัวเอง และชงเผื่อเธอด้วย แม้ไม่รู้ว่าเธอจะดื่มหรือเปล่า เมื่อดารีตักไข่เจียวใส่จานแล้วปิดเตา เธอก็หันมาเจอแก้วกาแฟที่เขาส่งให้พอดี หนูดื่มไม่เป็นค่ะ สาวน้อยปฏิเสธ แต่เมื่อมองสบตาวาวามด้วยความปรารถนา แก้มเธอก็ขึ้นสีแดงทันตา น่ารักเป็นบ้า เหรอ ชายหนุ่มยกแก้วกาแฟในแก้วของเขาขึ้นจิบ ก่อนวางแก้วทั้งสองใบลงบนเคาน์เตอร์ครัว โดยเท้ามือทั้งสองข้างใกล้ๆข้างสะโพกเธอ เพื่อกักร่างงามไว้ในอ้อมแขน แล้วโน้มหน้าลงไปใกล้สูดกลิ่นอายสาวหอมหวนตรึงใจ ขอโทษนะ เมื่อคืนไม่ได้เข้าไปนอนด้วย เห็นเธอเหนื่อยเลยไม่อยากกวน เขาคลอเคลียปลายจมูกกับพวงแก้มใส รับรู้ได้ถึงแรงสั่นสะท้านของสาวสวย นอนคนเดียวเหงาหรือเปล่า หนู ดารีทำอะไรไม่ถูก เธอยกมือขึ้นแตะอกเขา แต่ไม่ผลักเหมือนเมื่อวาน พยักเลิกคิ้วด้วยความแปลกใจ แต่ก็ไม่ใช่ว่าเขาไม่ชอบหรอกนะ ชายหนุ่มโน้มลงประทับจูบดูดดื่ม ตวัดลิ้นร้ายไหลเลียไปทั่วโพรงปากหวานจนดารีหลับตาปี เพราะขมกาแฟ เธอหอบฮัก อ้าปากรับลิ้นเขาด้วยความเต็มใจ สองมือกำอกเสื้อชายหนุ่มแน่นเข้า ก่อนจะลูบไล้แผงอกกำยำแล้วโอบรอบคอเขา คุณ เสือ เขากระซิบก่อนกดร่างงามลงกับโต๊ะ เรียกฉันว่าเสือ คุณเสือคะ